การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับสายการบิน ห้าสิบ แห่งและพันธมิตร จัดการประชุม Airline Focus Partnership Meeting เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับสายการบินที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศไทย เดินหน้ากระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเชิงรุก ในกลุ่มตลาดระยะใกล้ตลาดระยะไกลและการท่องเที่ยวในเมืองรองของประเทศไทยค่ะ เพื่อผลักดันการท่องเที่ยวในปีนี้ให้บรรลุเป้าหมาย สามสิบเก้า ล้านคน โดยในปีนี้คาดว่าจะเข้าสู่แนวโน้มที่ดีเนื่องจากตลาดระยะไกลมีการทำสัญญาซื้อขายเงินตราล่วงหน้าที่สูงขึ้น ขณะเดียวกันตลาดระยะใกล้เองอย่างอินเดียและออสเตรเลียก็มีแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างดีเช่นกันค่ะ พร้อมกันนี้ ททท.จะดำเนินโครงการกระตุ้นนักท่องเที่ยวจีนและนักท่องเที่ยวศักยภาพสูง งบประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ในการสนับสนุนเที่ยวบินแบบเหมาลำ จาก สิบห้า เมืองรองของประเทศนักท่องเที่ยวดังกล่าว เที่ยวบินละ สามแสนห้าหมื่น บาท ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เที่ยวบิน ไปยังจุดหมายปลายทางคือกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ เชียงราย อุตภเปา กระบี่ และสมุย ซึ่งคาดว่าจะได้รับรายได้จากการท่องเที่ยวในครั้งนี้กว่า สามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท และจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่น คนค่ะ